วันนี้นะคะมีไม้ประดู่ลายค่ะ ทรงคลาสสิกแนว rustic นะคะ เป็นขาทรงกลึง แล้วก็หน้า top เนี่ยขอบโต๊ะจะเป็นขอบมนๆนะคะ ไฮไลท์ที่สุดก็คือเป็นลาย ที่สวยมากค่ะ เป็นลายที่คัด คัดฟอร์ม คัดลายมาแล้วนะคะ สวยมากๆ ไปดูกันค่ะ ความยาวอยู่ที่สามเมตรกว่าๆค่ะ คนที่เล่นไม้นะคะ เขาจะเรียกว่าลายตรงนี้นะคะ เขาจะเรียกว่าดอกจำปาค่ะ หรือดอกจำปีแล้วแต่ คนที่เล่นไม้เขาจะเรียกกันค่ะ เรียกว่าเป็น ไม้ประดู่แผ่นไหนที่มีลายแบบนี้นะคะ เป็นไม้ที่หายากค่ะ สวัสดีค่ะ ไม้สวยไม้หายากนะคะ Special Wood ค่ะ วันนี้นะคะมีไม้ประดู่ลายค่ะ ทรงคลาสสิกแนว rustic นะคะ เป็นขาทรงกลึง แล้วก็หน้า top เนี่ยขอบโต๊ะจะเป็นขอบมนๆนะคะ แล้วก็ ไฮไลท์ที่สุดก็คือเป็นลาย ที่สวยมากค่ะ จะเป็นลายวงตีกึ่งกลาง แล้วก็มี ไล่คล้ายๆลายเสือนะคะ เป็นลายที่คัด คัดฟอร์ม คัดลายมาแล้วนะคะ สวยมากๆ ไปดูกันค่ะ ความยาวอยู่ที่สามเมตรกว่าๆ ค่ะ โต๊ะไม้ประดู่ลายนะคะ เหมาะกับ ไว้สำหรับเป็นโต๊ะดินเนอร์นะคะ โต๊ะเอาไว้ดื่มสังสรรค์เป็นโต๊ะทานข้าวค่ะ เพราะว่าขาโต๊ะถูกออกแบบมาให้เข้ากับ สไตล์วางไว้ในบ้านนะคะ ไว้ในห้องโถงสไตล์แบบ แนวคลาสสิกหน่อยนะคะ แล้วก็เป็นเฉดสี ออกน้ำตาลแดงเป็นสีธรรมชาติแต่ว่าเราเคลือบเงาไว้นะคะ ลูกค้าที่ไม่ชอบความเงาชอบความด้านก็สามารถสั่งได้ค่ะ ก็เราก็จะสปาไม้ออกไปขัดออกไปแล้วก็เคลือบด้านค่ะ แต่เดี๋ยวจะมาวัดขนาดให้ดูนะคะ ว่าประดู่ลายตัวนี้นะคะ กว้างยาวแล้วก็หนาเท่าไหร่ค่ะ ความกว้างนะคะอยู่ที่เก้าสิบเซนค่ะ เป็นขนาดมาตรฐานสำหรับเป็นโต๊ะทานข้าวเลยนะคะกว้างหัวท้ายเนี่ยก็จะเท่ากันเลยค่ะ กว้างที่เก้าสิบเซนติเมตรนะคะ เก้าสิบเซนนะคะ ขอบโต๊ะด้านล่างนะคะ ก็จะหนาอยู่ที่เจ็ดนิ้วครึ่งค่ะ เพราะว่าเรามีการตีขอบไม้นะคะ เสริมกรอบ แล้วก็มีการตีเลาเตอร์ แล้วก็แต่งตกแต่ง ตกแต่งตรงช่องตรงนี้นะคะ ให้ดูเป็นแนว คลาสสิก ค่ะ แต่ถ้าหน้า top จริงๆนะคะ หนาอยู่ที่หนึ่งนิ้วครึ่งค่ะ สังเกตด้านข้าง สังเกตด้านข้างของไม้นะคะ จะมีติด ลายสีสว่างๆแบบนี้นะคะ เขาเรียกว่ากระพี้นะคะ แต่ว่าเป็นกระพี้ที่แก่แล้วนะคะ ปลวกไม่กินค่ะ เป็นแนวแบบนี้นะคะ มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง ทั้งสองฝั่งเลย แล้วก็ลายเขาจะมี เป็นดอกๆแบบนี้ค่ะ คนที่เล่นไม้นะคะ เขาจะเรียกว่าลายตรงนี้นะคะ เขาจะเรียกว่าดอกจำปาค่ะ หรือดอกจำปีแล้วแต่ คนที่เล่นไม้เขาจะเรียกกันค่ะ เรียกว่าเป็น ไม้ประดู่แผ่นไหนที่มีลายแบบนี้นะคะ เป็นไม้ที่หายากค่ะ เขาก็จะ ลายพวกนี้นะคะ จะเรียกจะเรียกว่าเป็นไม้ที่หายาก ความยาวอยู่ที่สามเมตรยี่สิบค่ะ ความสูงนะคะ ความสูงจะอยู่ที่เจ็ดสิบห้าเซนติเมตรค่ะ เป็นขนาดมาตรฐาน เจ็ดสิบห้าเซนค่ะ เก้าอี้ทรงมาตรฐานก็จะสี่สิบห้า ตอนนั่งก็จะนั่งพอดีค่ะ ก็จะโชว์สรีระสวยงาม สำหรับไม้แผ่นนี้นะคะ ประดู่ลาย ใครที่สนใจเป็นเจ้าของหรือว่าอยากมาสอบถามเพิ่มเติม แล้วก็มาดูไม้จริงนะคะ ก็สามารถทัก inbox เพจนะคะ หรือทัก ไลน์ Official นะคะ แล้วก็สอบถามมาได้ค่ะ หรือโทรเข้ามาที่ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เก้า หก สาม สี่ หก หก นะคะ มีแค่เบอร์เดียวนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Special Wood ด้วยนะคะ นอกจาก แอลจะมีโต๊ะไม้แผ่นเดียวที่เป็นไม้แบบไม่ต่อแผ่นนะคะ ก็จะมีงานไม้พื้นด้วยค่ะ เป็นไม้ที่ คัดเกรดคัดลายมาแล้วนะคะ จะเป็นไม้พื้นที่ปูออกมาแล้วอาจจะสวยงามเสมอกันไม่มีไม้กินไส้ค่ะ ก็ฝากงานไม้พื้นไว้ด้วยนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับพวกไม้คานโครงสร้างผนังงาน terrace อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถสั่งทำได้ค่ะ จะเป็นพวก ไม้สัก ประดู่มะค่าค่ะ แล้วก็มีไม้ต่างประเทศด้วยค่ะ ยังไงฝากติดตามด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
You know.
I, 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 I begin to. I, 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 I begin to.
Mm.
It's so special, boy, how it feels when I'm with you. You got me.